วัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง TM Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมากะสิมาพาเบิ่งกระท้อนนะคะ ก็ได้ 2 เดือนแล้วนะคะ 2 เดือน นี่นะคะ มันก็จะเริ่มออกผลแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ดูด้านนี้นะคะ กำลังออกดอก กำลังออกดอกเลยค่ะ จะเป็นลูกเล็กๆ ลูกน้อยๆ กำลังเป็นดอกเยอะเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็สิเป็นบักพริกค่ะ บักพริกกินกับส้ม กับแหนมก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ นี่ก็ต้นบักพริกคือกัน ส่วนนั้นก็จะเป็นต้นมะระ นี่ก็จะเป็นต้นบักเขือนะคะ ต้นบักเขือคืนบ้านเฮานี่ค่ะ ต้นผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นมันแก้ว โหระพาค่ะ มาด้านนี้ก็สิเป็นโหระพา ปลูกยายกันไปไว้หมดเลยค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นบวบ บวบ คือปลูกวิถีธรรมชาติเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นมันแก้ว ปลูกผสมผสานกันไปค่ะ จะเป็นสะระแหน่ พวกนี้ก็จะเป็นมัน ก็สิเป็นมันขนมนะคะ สิเป็นมันขนม เนี่ยค่ะ ก็ปลูกไว้ ฝั่งด้านนี้ก็สิเป็นข่านะคะ ข่า บักพริก กล้วย